ห้าสิ่งที่กำหนดบ่ได้ในชีวิตนี้ ห้าสิ่งนี้มีหยังแหน่ เพิ่นบอกไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค เป็นภาษาบาลีก็มีว่า ชีวิตัง พยาธิ กาโล จะ เทหะนิกเขปนัง คติ ปัญเจเต ชีวโลกัสมิง อนิมิตตา นนายเร หมายความว่าจั่งใด เพิ่นว่าธรรมห้าประการนี้ คือ ชีวิต พยาธิ กาล สถานที่ทอดร่าง และกะคติ
ของสัตว์ทั้งหลาย
ในชีวโลก บ่มีเครื่องหมาย รู้บ่ได้ ฮู้บ่ได้จั่งใด หนึ่ง ชีวิตกำหนดบ่ได้ กำหนดบ่ได้จั่งใด เพิ่นว่าชีวิตคนเฮานี่กำหนดบ่ได้ เพราะว่า
บ่รู้ว่า
สิอยู่ได้ดนได้นานปานใด สิอยู่ได้เท่านี้ หรือสิอยู่ไปหลายกว่านี้ ด้วยว่าคนทั้งหลายนั้นตายไปในเวลาที่เป็นกาละก็มี ก้อนเลือดในท้องก็มี หรือว่าอยู่ในครรภ์ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน หรือ 10 เดือน
แล้วก็ตายก็มี
หรือว่าออกจากครรภ์มาแล้วก็ตายก็มี หรือ 100 ปีก็ตายก็มี หรือเกินกว่า 100 ปีก็มี บ่มีเครื่องกำหนด ฮู้บ่ได้ว่าชีวิตคนเฮานี่ เฮาสิอยู่ได้ดนได้นานปานใด บางคนก็อยู่ได้หลายปี บางคนก็อยู่ได้น้อยปี กำหนดบ่ได้ มีไผฮู้บ่ว่าเจ้าของสิอยู่ได้จักปี แม่นบ่ บ่มี แม้แต่ผู้เว้าเองก็ยังบ่ฮู้ สอง พยาธิ โรคภัยไข้เจ็บ บ่ฮู้ว่าเฮานี่สิตายเพราะโรคใด บางคนก็มีหลายโรคซะเหลือเกิน โรคภัยไข้เจ็บนี่กำหนดบ่ได้ บ่มีเครื่องหมาย เพราะว่าหยัง ว่าคนทั้งหลายนี่สิตายเพราะโรคนี้เท่านั้น หรือสิตายเพราะโรคอื่นก็มี ว่าคนทั้งหลายตายเพราะโรคตาก็มี ตายเพราะโรคหูก็มี เบาหวาน ความดัน มะเร็งก็มี บางคนนี่ก็หลายโรค มันก็กำหนดบ่ได้ บ่ฮู้ว่าตายเพราะโรคใด สาม เวลา บ่มีเครื่องกำหนด บ่มีเครื่องหมาย บ่มีกำหนดจั่งใด กำหนดบ่ได้ว่าเฮาสิตายในเวลานี้เท่านั้น หรือสิตายในเวลาอื่น ว่าคนทั้งหลายนี่ ตายในเวลาเช้าก็มี ตายในเวลาเที่ยงก็มี หรือตายในเวลาใดเวลาหนึ่ง กำหนดบ่ได้ เพราะว่าหยัง บางคนนี่ตื่นมายังดีอยู่ สายมาบัดตายแล้ว บางคนสายมายังยิ้มเสยอยู่ เที่ยงมา เอ้า ตายแล้ว บางคนเที่ยงยังแข็งแรง แลงมาตายแล้ว กำหนดบ่ได้ เพิ่นว่า กำหนดเวลาตายบ่ได้ บ่ฮู้ว่าสิตายเวลาใดแม่น สี่ สถานที่ตาย กำหนดบ่ได้ สถานที่ทอดร่าง สถานที่ตายนี่บ่มีเครื่องหมาย กำหนดบ่ได้จั่งใด เพราะว่าคนบางคนแม่นบ่ล่ะ บางคนก็ตายในเฮือนก็มี ตายนอกเฮือนก็มี เกิดอุบัติเหตุตายก็มี ตายโรงพยาบาลก็มี กำหนดบ่ได้ว่าสิตายอยู่หม่องใด บางคนก็ตายเพราะอุบัติเหตุ ตายอยู่ข้างทางก็มี นี่กำหนดบ่ได้ว่าสิทอดร่างหม่องใด สิตายอยู่หม่องใด นี่กำหนดบ่ได้ว่าสิตายอยู่หม่องใด เพราะว่าบางคนก็ตกน้ำตายก็มี ตกต้นไม้ตายก็มี ตายทั้งบก ตายทั้งน้ำ ก็กำหนดบ่ได้ว่าสิตายอยู่หม่องใด สถานที่ทอดร่าง ห้า คติ ตายแล้วก็กำหนดบ่ได้ว่าบ่ฮู้ว่าสิไปไส บางคนนี่จุติจากเทวโลกบังเกิดในโลกมนุษย์ก็มี บางคนเกิดจากโลกมนุษย์ไปบังเกิดในเทวโลกก็มี
ห้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เฮากำหนดบ่ได้ ชีวิตก็กำหนดบ่ได้ว่าสิอยู่ได้ยืนยาวขนาดใด สิตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บใด สิตายเวลาใด สิตายหม่องใด ตายแล้วสิไปไส กำหนดบ่ได้ แต่สิ่งเดียวที่เฮาฮู้ก็คือ จั่งใดจั่งใด เกิดมาแล้วก็ต้องตาย ฉะนั้นแล้วจงสร้างคุณงามความดีไว้ หมั่นเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเนาะ